สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่บ้านสุขเดือนห้าอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งของอำเภอเนินขาม ซึ่งเธอผู้นี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเช้านี้เราไปตามหาบ้านผู้ใหญ่กันเลยครับ ตามผมมาแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ไปถามนะครับลูกบ้านในหมู่บ้านแล้วว่าบ้านผู้ใหญ่อยู่ที่ไหน ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าบ้านผู้ใหญ่จะอยู่ใกล้ๆกับหอกระจายข่าว ซึ่งตอนนี้หอกระจายข่าวก็อยู่ด้านหลังของเราแล้วนะครับ และมองไปด้านนู้นน่าจะเป็นบ้านผู้ใหญ่เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายท่านผู้ใหญ่กันครับ ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ บ้านผู้ใหญ่อยู่นู้นค่ะ
อ๋อเหรอครับแหมนึกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับท่านผู้ชมครับ รับรองว่ารอบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะผมเจอสิ่งนี้ครับ ป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวเราเข้าไปเคาะประตูผู้ใหญ่บ้านกันครับ สวัสดีครับ ครับเผอิญว่าผมมาหาผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อ๋อ นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้าน
อ่าอย่างนั้นสวัสดีอีกครั้งครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะเชิญด้านในค่ะ
ครับผมครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านคนเก่งของเราแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ครับผมอยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเล่าความเป็นมาทั้งตัวผู้ใหญ่เอง แล้วก็ความเป็นมาของหมู่บ้านให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันบ้างครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุรพีแซ่ลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านสุขเดือนห้านะคะ บ้านสุขเดือนห้าเดิมชื่อว่าโศกเดือนห้า ซึ่งเป็นภาษาถิ่นสืบทอดมาจากลาวเวียงนะคะ
ครับ
แปลว่าบ่อน้ำซึ่งเกิดจากการกัดเซาะ
อืม ครับ
ในฤดูน้ำหลาก
อืม
ชาวบ้านก็ได้กินได้ใช้กันในฤดูในขณะนั้นนะคะ
ครับ
ต่อมาก็เปลี่ยนจากโศกเดือนห้าเป็นบ้านสุขเดือนห้านะคะ มีอาณาเขตติดต่อกันทางด้านทิศเหนือก็ติดกับ
ครับ
หมู่สิบสี่บ้านผู้สมหวังนะคะ ทางด้านทิศใต้ก็ติดกับหมู่ที่สี่บ้านหนองเด่น ทางด้านทิศตะวันออกก็ติดกับหมู่ที่ห้าบ้านสามแยกนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกก็ติดกับหมู่สิบสองบ้านห้วยขันไขนะคะ อาชีพส่วนใหญ่ของชาวบ้านที่นี่ค่ะมีอาชีพเกษตรกรรมทำไร่อ้อยทำมันสำปะหลังและก็
ครับ
ทำนาข้าว รับราชการและรับจ้างบ้างนะคะ
ครับ
จบการศึกษาส่วนใหญ่ก็ประถมศึกษาแล้วก็ปริญญาตรีอะค่ะ
อืมครับผู้ใหญ่ครับแล้วก็เห็นหมู่บ้านขนาดนี้ก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะจำนวนประชากรของหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่ดูแลอยู่เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับมีเอ่อกี่ครัวเรือนครับ ในหมู่บ้านของเราครับ
คนค่ะมีหกสิบแปดครัวเรือนนะคะ
ครับ อืมก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดกำลังพอดีใช่ไหมครับอ่าครับแล้วก็เห็นว่าเช้านี้ผู้ใหญ่มีภารกิจ
ค่ะ
อ่าที่จะต้องไป
อ๋อวันนี้เช้านี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ
ทำ ครับ
ก็คือในหมู่บ้านนี้มีอาชีพเสริมอยู่สองอย่างนะคะก็คืออ่าทำอิฐบล็อกแล้วก็
ครับ
ทำเห็ดนางฟ้านะคะ
โอเคอย่างนั้นโอ้โหผมจะได้มีโอกาสเห็นอ่าโรงเห็ดแล้วก็อิฐบล็อกของชุมชนหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อเห็นค่ะเดี๋ยวลองไปช่วยกันเก็บนะคะ
โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปช่วยผู้ใหญ่เก็บเห็ดที่โรงเห็ด ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงเห็ดของผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ก็ได้นัดอ่าสมาชิกของกลุ่มเห็ดนางฟ้าไว้สองท่านนะครับนั่นก็คือพี่เล็กกับพี่ทองนะครับอ่าผู้ใหญ่ครับผมอยากจะทราบความเป็นมาของโรงเห็ดแห่งนี้ครับว่าโรงเห็ดแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรครับ
อ๋อเกิดขึ้นจากความต้องการของชาวบ้านนะคะ ซึ่งต้องการมีอาชีพเสริมเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนของอำเภอเนินขามนะคะ ซึ่งของเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว ซึ่งเรามี อิฐบล็อกมีปูนนะคะ
ครับ
เราก็ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาทำโรงอันนี้นะคะ ซึ่งก็ได้เกิดขึ้นเป็นโรงเห็ดอันนี้นะคะ
ครับผม
มาได้นะคะ
อืม โอ้โห ครับนี่แหละครับเห็ดนางฟ้า ดอกกำลังสวยแล้วถ้าเกิดว่าเราได้อย่างนี้มาแล้ว เราจะต้องอาจัดการกับเจ้าเห็ดนี่ยังไงครับผู้ใหญ่
อ๋อเดี๋ยวทางสมาชิกของเราก็จะเอาไปขายในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะเดี๋ยวเราหลังจากที่เราได้ดูโรงเห็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะแนะนำไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพอิฐบล็อกอะค่ะซึ่งเราได้
อ๋อ
มีรายได้ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราอะค่ะเชิญค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูอิฐบล็อกกันครับ โอ้ครับผู้ใหญ่หลังจากที่ได้เห็นโรงอิฐของผู้ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่าใหญ่โตพอสมควรนะครับอยากก็เลยอยากจะทราบว่าอ่ากลุ่มอาชีพเนี้ยของผู้ใหญ่มีการทำมานานหรือยังครับ
กลุ่มโรงอิฐนี้นะคะเราก็ทำมาตั้งแต่ปี
ครับ
สี่แปด นะคะ เกิดขึ้นจากโครงการ
อืม
เอส เอ็ม แอล นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของหมู่บ้านของเรานะคะ ตอนนั้นเราก็ใช้ประชาคมเพื่อคัดเลือกโครงการนี้นะคะ แล้วก็เป็น อิฐลงอิฐมาตั้งแต่ ปีนั้นนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ
โอ้โห ครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่มีการก่อตั้งแล้วก็มีการทำกันมาอย่างยาวนานนะครับก็ดูแล้ว ในกลุ่มอาชีพนี้นะครับเราก็มีการลงทุนทำอิฐนะครับแล้วก็ ซื้อมาขายไปแล้วอย่างนี้ผู้ใหญ่มีการบริหารจัดการ โรงอิฐนี้ยังไงครับ
อ๋อเราบริหารจัดการโดย โดยรูปแบบคณะกรรมการนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะชี้แจงกันทุกเดือนนะคะ เราจะมีประชุมคณะกรรมการกันทุกวันที่ สิบหก ของที่นี่นะคะ
ครับผม
เพื่อ ได้ชี้แจงกัน แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็จะมีรายได้
ครับ
กันทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของกันทุกคนโดยการลงหุ้น หุ้นละหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ซึ่งคนหนึ่งไม่เกินห้าหุ้น
ครับ
แล้วเราก็ ปันผลกัน ทุก หนึ่งปีนะคะของเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับ ครับผม
ก็จะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงหุ้น แต่ครัวเรือนหนึ่งนี่ สมมติว่ามีห้าคนก็สามารถลงลงหุ้นได้ถึงห้าคนนะคะในครัวเรือนหนึ่ง
ครับ ครับผม โอ้โหฟังจากที่ผู้ใหญ่พูดแล้วนะครับแสดงว่า ชาวบ้านในหมู่ที่หกของผู้ใหญ่นี้นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจ โหครับท่านผู้ชมจากที่ผู้ใหญ่ได้กล่าวมาแล้วนะครับรายได้ที่เข้ามาในกลุ่มอาชีพอิฐบล็อกของชุมชนแห่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราเราเข้าไปสอบถามพี่ๆที่เขาทำงานกันอยู่ข้างในว่ามีความภาคภูมิใจและมีรายได้กันเท่าไหร่ดีกว่าครับ
ก็ เชิญตามสบายนะคะโอกาสนี้ผู้ใหญ่ก็จะขอตัวนะคะ
ครับ
เพื่อจะไปประชุมต่อนะคะซึ่งจริงๆแล้วเย็นนี้เราจะมีประชุมกันคณะกรรมการกันที่นี่อีกนะคะ
อ๋อครับผม ครับ อื ม
ก็ถ้า มีเวลานะคะก็อยากจะเรียนเชิญเข้าร่วมประชุมด้วยกันนะคะในเย็นนี้เวลาห้าโมงเย็นนะคะ
ครับ อ๋อ โอ้ ได้ครับผู้ใหญ่ครับยังไงก็เออเราก็มีนัดกันตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งกับผู้ใหญ่นะครับตอนนี้เราปล่อยให้ผู้ใหญ่นะครับไปทำภารกิจในหน้าที่ของผู้ใหญ่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลาผู้ใหญ่กันตรงนี้เลยดีกว่าครับผู้ใหญ่สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันอีกตอนเย็นนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ส่วนเราเข้าไปบุกลงอีกกันเลยครับ สวัสดีครับโอ้โหกำลังทำงานกันง่วนเลยนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับผู้ใหญ่มาแล้วนะครับบอกว่าโอ้โหที่นี่เป็นกลุ่มอาชีพชุมชนนะครับโดยมีคนในชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการแหมผมก็แอบกับผู้ใหญ่บอกว่ามีการลงหุ้นด้วยใช่ไหมครับแล้วในตัวของพี่เองเนี่ยมีกี่หุ้นครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับครับ ห้าหุ้นครับ
ห้าหุ้นโอ้โหห้าหุ้นแล้วได้ปันผลเท่าไหร่ครับ
ครับ ปันผลก็หุ้นละ สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีห้าหุ้นก็ถือว่าดีไหมครับ
ดีครับ
ในหมู่บ้านของเรามีกลุ่มอาชีพอย่างนี้ดีนะครับแม้แล้วถ้าเกิดว่าเรามาทำงานอย่างนี้แล้วเราได้ยังไงอะครับ
ครับ คือวันหนึ่งคนละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทต่อวัน
สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน
ครับ
แหม น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโอ้พี่นี่ทำมานานแล้วหรือยังครับเนี่ย
ก็นานพอสมควร
ทำมานานพอสมควรแล้วนะครับ มีความภูมิใจมากน้อยแค่ไหนที่มีผู้ใหญ่เก่งขนาดนี้
โอ้โหสุดยอดเลยภูมิใจ
สุดยอดเลยใช่ไหมครับแหมครับผมอืมนี่นะครับก็เป็นความรู้สึกของอ่าลูกบ้านในหมู่บ้านของผู้ใหญ่นะครับ
ดีใจมาก
เดี๋ยวเอ่อที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวชมบ้างไหมครับเนี่ย
โอ้มีครับมีลงอิฐมีสวนอะไรที่ปลูกผักปลูกอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โหมีเยอะมีปลูกผักด้วยใช่ไหมครับ
ครับมี
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจรอบๆหมู่บ้านกันดีกว่า ผู้ใหญ่ก็ไม่อยู่ด้วย หมู่บ้านนี้เป็นของเราครับ ไปกันครับ
ครับ
ไปแล้วครับ ทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
นี่ค่ะเป็นประธานอสมหมู่ที่หกนะคะ
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีนะคะ
ับ พี่บัวแก้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอ๋อเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสเข้าไปหาผู้ใหญ่แล้วก็ได้คุยกับทางด้านพี่ทองนะครับ วันนี้เห็นว่ากลุ่มอสมได้ลงชุมชนมาตรวจพื้นที่ก็เลยขอตามพี่ทองลงมาดูการทำงานของกลุ่มอสมของหมู่หกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าพี่บัวแก้วเนี่ยก็เป็นผู้หญิงเก่งอีกคนนึงในหมู่บ้าน แล้วก็เป็นทีมงานของผู้ใหญ่สุรพีด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะทราบการทำงานของอสมในหมู่บ้านหมู่ที่หกนะครับ ว่ามีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ในของหมู่ที่หกของเรานะคะก็ได้มีมีมีอสมทั้งหมดสิบคนนะคะ
ครับผม อืมครับ
ในหนึ่งคนอสมหนึ่งคนก็จะรับผิดชอบกลุ่มละแวกก็คือหกถึงเจ็ดหลังคาเรือนนะคะ
อืมครับผม
ก็จะมีหน้าที่ก็คือดูแลเด็ก
ครับ
เยาวชน ผู้สูงอายุ
ครับ
ผู้พิการ
ครับ
และส่วนหนึ่งก็จะดูแลลูกน้ำยุงลายให้กับกลุ่มละแวกของเขานะคะ
ครับ ครับ
เพื่อว่าที่จะเอ่อเราก็จะมีการแจกทรายอเบตให้กับ
อืม
กลุ่มละแวกของแต่ละคนนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนหนึ่งก็จะมีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยง
อืม
พวกเยาวชนกลุ่มเกี่ยวกับยาเสพติดของเรานะคะ
อ๋อครับ
ถ้ากลุ่มใดถ้าอสมคนไหนพบสิ่งที่ผิดปกติ เราก็จะนำมาพูดคุยในเวทีของการประชุมทุกวันที่ สิบหก ของเราก็ซึ่งตอนเย็นของเราก็จะมีประชุมที่อาคารอเนกประสงค์ของเราอะค่ะ
โอ้โห ครับ ก็ที่เอ่อเห็นผู้ใหญ่บอกว่าตอนเย็นจะมีประชุมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้เห็นการทำงานด้านของอสมหมู่ที่หกก็คือการทำงานครอบคลุมเลยทีเดียว
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของสุขภาพด้วยใช่ไหมครับในเรื่องของเฝ้าระวังด้วย
ใช่ค่ะ ใช
นะครั่บ โอ้เห็นแล้วก็น่าปลื้มใจกับ ชาวบ้านหมู่ที่หกนะครับ
ค่ะ
น่าจะสุขภาพดีกันทั่วหน้า เดี๋ยวยังไงช่วงเย็นมีประชุมใช่ไหมครับ เราน่าจะเจอกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ปล่อยให้พี่บัวแก้วนะครับ ได้ทำหน้าที่ประธานอสม
ค่ะ
นะครับ ให้กับลูกบ้านอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเย็นในการประชุมหมู่บ้านสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่บัวแก้วมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และขอบคุณทีมงานทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ อ้าวนึกว่าใครที่ไหนพี่ทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้พอดีกำลังจะมาปลูกเอาถอนผักไปต้มกินในครัวเรือนเพราะว่าก็ปลูกไว้เนี่ย
โอ้ อืมเห็นปลูกผักเยอะอย่างนี้อันนี้ปลูกปลูกเองใช่ไหมครับปลูกเอง
ปลูกเอง เพราะว่าของเฮาเนี่ยมันต้องใส่ในครัวเรือนต้องกินต้องอยู่ต้องอหย่างอยู่แล้วเพราะว่าเขามีโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาให้บ่ต้องได้ซื้อได้อหย่าง
อ๋อ อืม
เพราะ
ที่นี่ปลูกกันเยอะไหมครับ
ก็มีในทุกหมู่บ้านค่ะทุกครัวเรือน
โอ้มีกันทุกครัวเรือนนะครับ
ทุกครัวเรือน
อืมก็แสดงว่าหมู่บ้านนี้ก็จะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
นะครับปลูกผักกินเองในชุมชนนะครับถ้าเกิดมีมากขนาดนี้เอาไปที่ไหนครับกินไหวนะครับ
กินเอง จ้า เราต้องเฮาก็พอเหลือจะกินแล้วก็เอาไปขายไปนั่นก็เอาไปขาย
อ๋อ จากเหลือ
จากเหลือที่กิน
จากที่ทานแล้วแจกแล้วนะครับเราก็นำไปขายได้โอ้โหถือว่ามีประโยชน์หลายต่อแม่ช่วงนี้ก็กำลังเที่ยงพอดีเลยนะครับ
จ้า จ้า
พี่ทองเออเอาเป็นว่า
อ่ากำลังฮ้อน
<laughs> ผมฝากท้องข้าวเที่ยงด้วยก็แล้วกันดีกว่าครับ
อ่าได้ได้ได้บ่เป็นหยังเอาเดี๋ยวเฮาก็ไปเอาผักไปต้มกินกันอ่า
โอเคครับในหลายกินผักสดของเรานี่แหละครับ
อ่าอ่าได้ได้ไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านพี่ทองกันครับ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ครับและตอนนี้นะครับเราก็บุกมาถึงครัวบ้านพี่ทองเลยทีเดียวครับมาดูว่ากับข้าวมื้อนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่เลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับน้ำพริกกะปิใช่ไหมพี่ทองครับแล้วก็มีอ่าผักต้มนะครับมีผักสดนะครับแล้วก็โอ้โห
กะปิน้ำพริกกะปิ
มีกับข้าวอื่นๆอีกมากมายนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นผลผลิตจากการปลูกผัก
กาดดอง ปลูกผักกินเอง
นะครับแล้วก็การดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งทำให้เราได้มีผักสดรับประทานนะครับและที่สำคัญนะครับยังเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน
เพิ่มรายได้ของ
อ่าเพิ่มรายได้อีกต่างหากนะครับ
ครอบครัว
ครับผมช่วงนี้เอาเป็นว่าอย่าอิจฉาผมก็แล้วกันนะครับตอนนี้ขอกินข้าวก่อนเลยดีกว่าครับ
อ่ากินได้เลยั
คร บ
อ่า
เอาผักสดก่อนก็แล้วกันนะครับปลูกเองนะครับ
ได้ได้
ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านแล้วนะครับซึ่งเราได้นัดกับผู้ใหญ่ไว้ในตอนเช้านะครับว่าวันนี้ผู้ใหญ่จะมีการประชุมลูกบ้านที่นี่แล้วตอนนี้นะครับผู้ใหญ่คนเก่งของเราก็กำลังทำการประชุมลูกบ้านอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้วยกันเลยครับ
เวทีนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ส่วน กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอบตนะคะหรือผู้บริหารสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตร ตำบลนะคะสำหรับคนที่มีนักร้องนะคะที่เสียงดีนะคะก็ขออยากจะเชิญชวนให้ร่วมประกวดร้องเพลงในวันนั้นนะคะเพื่อจะได้เป็นวันดวลเพลงนะคะคือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะสำหรับปีนี้นะคะเปิดไปถึง รวมถึงสมาชิกด้วยนะคะสมาชิกด้วยก็ได้นะคะ
โอ้ยข่อยเสียงดีข่อยเสียงดีข่อยเสียงดี
ก็จะมีสมาชิกของเราเสียงดีหนึ่งท่านนะคะเดี๋ยวก็เป็นวันดวลเพลงกันนะคะในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ เพื่อจะได้ ก็จะได้เพื่อจะได้รับรางวัลมาอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่เข้ามาหมู่บ้านของเราเราจะได้ฉลองกันอีกนะคะก็แจ้งให้กับคณะกรรมการแล้วก็ผู้นำในท้องถิ่นของเรานะคะได้ทราบนะคะ
ครับผู้ใหญ่ครับหลังจากที่ผู้ใหญ่ได้ประชุมลูกบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สังเกตเห็นว่าอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับมีสถานที่กว้างขวางนะครับแล้วก็ใหญ่โตพอสมควรก็เลยอยากจะทราบว่าตัวผู้ใหญ่เองแล้วก็ลูกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ครับได้ใช้ประโยชน์ในสถานที่แห่งนี้อย่างไรบ้างครับ
ที่อาคารตรงนี้นะคะเป็นอาคารอเนกประสงค์นะคะแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของหมู่ที่หกนะคะที่เราได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะประชุมทุกวันที่สิบหกของเดือนเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในหมู่บ้านของเรานะคะเพื่อหาแนวทางแล้วก็หรือว่าจะทำแผนชุมชนเราก็จะใช้ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นที่เอ่อ เป็นที่ฝึกอาชีพต่างๆของหมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปันผล ของฝึกอาชีพต่างๆเราก็จะใช้ที่นี่เป็นสถานที่ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันทุกอย่างในหมู่บ้านของเราเลยนะคะ
โอ้ก็ฟังจากที่ผู้ใหญ่บอกแล้วนะครับว่าสถานที่แห่งนี้ก็เปรียบเสมือนหัวใจของหมู่บ้านนะครับซึ่งทุกคนในหมู่บ้านจะมาทำกิจกรรมร่วมกันที่อาคารอเนกประสงค์ของเรานะครับแล้วก็ในภารกิจต่อไปนะครับของวันนี้ผู้ใหญ่จะต้องไปที่ไหนอีกหรือเปล่าครับ
ก็เย็นนี้ก็นัดหมายกับทีมงานนะคะคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ ทีมงานทุกท่านนะคะที่จะออกตรวจเข้าเวรยามในหมู่บ้านนะคะ
หมู่บ้านมีออกตรวจเวรยามด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
โอ้โห ดีเลยครับอย่างนั้นผมขอตามไปดูการทำงานของผู้ใหญ่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นนะคะขอให้ผู้ใหญ่ไป เปลี่ยน เรื่องแต่งตัวนิดนึงนะคะ
โอเคครับ
เปลี่ยนทรง
โอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้ผู้ใหญ่ของเรานะครับได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามการทำงานของ คณะกรรมการหมู่บ้านกันครับในการออกตรวจเวรยามครับ ครับและตอนนี้นะครับผู้ใหญ่ก็กำลังประชุมทีมงานนะครับ
เขาขอคน เนี่ยวันนี้เขาเข้าไปใน
เพื่อที่จะเตรียมออกตรวจพื้นที่เดี๋ยวเราไปเข้าทีมกันเลยดีกว่าครับ
เนาะ วางความปลอดภัยสำหรับเขาอีก เดี๋ยวเวลาการเตรียมมอบงานนี่เมื่อนี้ขับรถก็คือเป็นลูกคอนนะคะเด้อแล้วก็เอ่อคนที่ซองไฟสปอตไลท์ก็เป็นตั้มแล้วกันเนาะแล้วก็ซอยการสอดส่องดูแลในการที่เขาออกตรวจเว้นยามกันที่ ดูความปลอดภัย สิ่งที่สำคัญเนี่ยเขาจะต้องมีความปลอดภัยที่เขาจะแล้วก็ให้งานกันแบบรับแบบรัดรัดกุมค่ะ ซอยกันดูแลสอดสอดส่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ้ามีวัยรุ่นซองสุดเออมีวัยรุ่นจับกุมเนี่ยก็ขอให้เขา ตรวจเบิ้งเนาะขอตรวจเขาแล้วก็ถ้าเขาพร้อมกันแล้วเนี่ยก็คือขอให้เขาเริ่มปฏิบัติงานกันได้เลยค่ะเริ่มออกกันตอนนี้เลยเนาะ
ซอยๆกันเบิ่งเลยดูแลหมู่บ้านของเขา
พร้อมไหมยัง ค่ะพร้อมแล้วก็เริ่มออกกันเลยเนาะ
ครับผม ผู้ใหญ่ครับหลังจากที่เราได้ประชุมเตรียมความพร้อมในการออกปฏิบัติหน้าที่กันแล้วเนี่ยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งต้องทำงานหนักต้องทำงานเหนื่อย แล้วค่ำคืนอย่างนี้ก็ไม่ได้นอนสุขสบายอยู่บ้านยังต้องออกตรวจเวรยามอีกครับ
ก็เพื่อรักเพื่อความสงบของหมู่บ้านนะคะ และก็ป้องกันในการปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นภายในตำบลนะคะ เราก็ได้ร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็สภ.นาขามนะคะหนึ่งนายนะคะ ที่ว่าจะออกตรวจเวรยามภายในตำบลกันนะคะ คือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน วันละหนึ่งหมู่นะคะ ซึ่งตำบลสุขเดือนห้าของเรามีทั้งหมดสิบสี่หมู่นะคะ เพื่อชาวบ้านของเราจะได้มีความสงบสุขนะคะ แล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดต่างๆ ก็จะได้ไม่มีภายในตำบลของเรานะคะ
ครับผมโอ้โหดูแล้วน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเป็น ว่าเดี๋ยวเรา ไปปฏิบัติงานกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอติดไปด้วยข้างหลังนะครับผู้ใหญ่ครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ผมไปด้วยครับ เอ๊ะผมจะขึ้นยังไงดี ไป เอ้ย พร้อมครับ เรียบร้อยครับขอบคุณคร
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจที่วันหนึ่งนะคะที่เราได้ ไปดูแลติดตามหมู่บ้าน รักษาความสงบเรียบร้อย ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันนะคะที่เราได้กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะในในวันนี้นะคะก็ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้ผู้ใหญ่นอนหลับฝันดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราปฏิบัติหน้าที่กันมาทั้งคืนนะครับ ก็เวลานี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ จะทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับยังไงก็อยากจะให้ผู้ใหญ่นะครับ ช่วยฝากถึงผู้ที่ทำงานด้านปกครองนะครับ หรือว่าผู้ที่กำลังทำงานแล้วเกิดรู้สึก เหนื่อยล้านะครับ ก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วย มีคำพูดดีๆ หรือว่ากำลังเป็นกำลังใจให้กับบุคคลเหล่านั้นหน่อยครับ
ในการทำงานนะคะในด้านการปกครองนี้นะคะ ถ้าเราทำงานด้วยใจ แล้วก็ประสบความ ผลประสบความสำเร็จก็จะมาถึงเราเองนะคะแล้วก็ชาวบ้านของเราก็จะอยู่อย่างสงบสุขและเรียบร้อย มีความปลอดภัยในชีวิตนะคะปราศจาก ปราศจากยาเสพติดเข้ามาในหมู่บ้านแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เราได้ทำขึ้นมานั้นความสุขนะคะมันจะอยู่ในใจของเราตลอดไปนะคะ ในในก็ขอฝากไว้อย่าท้อนะคะขอให้ขอให้กำลังใจทุก คนนะคะที่จะทำงานในด้านปกครองนี้นะคะ ขอให้สู้ต่อไปค่ะ
ครับแล้วก็นี่คือการทำงานของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะครับยังไงก็วันนี้ก็ส่งผู้ใหญ่เข้านอนนะครับ ขอให้ผู้ใหญ่รักษาสุขภาพแล้วก็หลับฝันดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ให้มาเรียนรู้การทำงานครับผม
ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะค่ะ
ครับผมครับ แล้วผู้ใหญ่ก็เข้าบ้านไปแล้ว ผมต่างพื้นที่แล้วผมจะกลับบ้านยังไงล่ะครับ เจอแล้วครับ สิ่งที่จะพาผมกลับบ้านรอดตายแล้ว ไม่มีใครแล้ว เสร็จผมแล้วครับ ไปได้กลับบ้านแล้วโอ้ย ได้กลับบ้านแล้ว